สวัสดีครับอยู่ช่องหนุ่มน้อยลั่นทุ่งนะครับ อีซูเดก้าร้อยเก้าห้าครับผม เจอดิเจอดิ เจอกันหน่อยแล้วโอ้ เขาได้ครับผมคันแรกไปเลยคันสองอยู่ไปเลยวะครับนี่ อ้าวฟรีมึงนี้เราพร้อมไปพีงไหนต่อครับผม เอ้ยเหยียบครับผม อ้าวอ้าวว่าไงครับอีซูเดก้าครับ อ้าวอยู่แล้วครับผม <laughs> เมื่อคนขับไปโค้งครับผมชิวเกินแต่มึงจะเฮ็ดเอาหันเราอ่ะ อืมแต่มึงจะเฮ็ดเอาหัน อืม เอ้ย เอ้ย มาดิครับ เออเอออีกนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง หน่อยเดียว โอ้ได้แล้วได้แล้ว เอ้ย เป็นไงครับตรงนี้ขอสัมภาษณ์หน่อย
เยี่ยมมาก
ฮะ
เยี่ยมมาก
พูดเพราะๆพูดเพราะๆเออสุดยอดมากครับ
สุดยอดมากครับ
อ่าจัดไปครับถาเบื้องต้นออกตัวครับผมรู้เรื่อง มาครับผมรถเรามันแรงอยู่แล้ว ต้องกลัวเลยนะครับอีซูเดก้าร้อยเก้าห้าครับผม เพิ่มเติมคือตีนแต่งครับผม คนขับจากเออเลยหน่อยครับเดี๋ยวเต็มมานอนอเต็มมานอท่านคนขับว่า อ้าว เอ๊ะสั่งว่าพอแล้วครับผมมา เอาส่งตัวออกเลยครับ มาดิครับ เอ้ยอยู่แล้ว โอ้โห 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 เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม มาดิครับ อือหือ สุดจัดประหลัดบอกครับ เออ โอ้โหแรงครับผม โอ้ยเบื่อตัวมาอีกนะ หลอดไหมนี่ หลอดไหมนี่ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห มาแล้วผม อีซูเดก้าร้อยเก้าห้านะ ข้างล่างเป็นตมครับผม เอาทรงมาแล้วครับเอาเรียบร้อยมึงนี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้รถพิมพ์แรงน้อง โอ้เดียมเขาดีครับผม เดียมเขาดีจริงๆ เอาเอา ดูเจ้าด็อกกันฟ้าครับผมดูกระลอกกันฟ้าแล้วก็ดูเจ้าม่วงครับผม เจอกัน ครับผม อีซูหก บี จี ครับคันนี้ขายนะ มีข้อเกษียณข้างหลังด้วย หก บี จี เจ้าของขายสามสิบเอ็ดครับผมมีข้อเกษียณข้างหลังภาษีขาดหนึ่งปี รู้เรื่องครับมาดูความแรงเอา ใครที่ตกใจก็สกินมาครับผมมา เจอกันหน่อย ร้อยหกห้าครับพุ่งมาแล้วครับผมเอ้ยเรียบร้อยลงเครื่องล้อแล้วครับ ลงครึ่งล้อแล้ว เอ้ย มาดิครับมาดิครับ เอ้ย เอ้ยสู้ไม่สู้ครับ ไม่สู้ครับผม แรงครับแต่ว่าบ่อเอาเรื่องนะครับผมมันเป็นที่โคลนข้างล่างแล้วก็เป็นเนินด้วยตรงนี้ โอ้โห มาแล้วครับผม มาแล้วผมจันดินมาแล้ว ความแรงไม่ต้องสืบครับ เออมาดิ จะไปไหนรอด เอ้ยพุ่งไปแล้วครับ เอ้ย นี่มันยังคักไหล มันต้องเสียงนี่แม่ยังสิเมียน โอ้โห ไปแล้วครับ เออ โอ้เสียงกดลั่นครับ รอดไหมครับรอดไหม รอดไหม รอดไหม โอ้โห มึงจังคักหลายไหมจัดไปครับรู้เรื่อง มาครับผม เฮโดเจ็ดสี่ครับ เอ้ยผู้ใดว่าบแรงเหรอครับเอ้ย นี่แน่มันจะคักหลายเอ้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 ยเออกันเรียกคัก โอ้โหควันสมงทงเสงครับ ตายกู โอ้ เดี๋ยวโคยางมาแล้ว โอ้ยขับเรื่องไหนก็ไปคันเร่งมันค้างอยู่นี่
ก็เลยมันข้างก็
เหยียบเฮงก็บาดบโลอยู่คันเร่งค้างเลย
หัวเป็นงานกับไข่
เอ ออะไรวะเนี่ย ครับตัวตึงครับผม ต้นระดับนนท์ใช้ครับเอ้ย โอ้ยไปเบาครับผมตรงนี้ซองครับมานี่ เอ้ย โอ้โห แรงครับผม เอาจึงตามครับผมตามขึ้นไปมาครับผม เอ้ย หาว่าเป็นแรงครับผมอย่าหาว่าเป็นแรงครับ ชุดนี้เขาแรงจริงๆ เอาจัดไปครับผมเดี๋ยวเราล็อกลงไปใส่ดินครับ ดูเรื่อง